สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WhisperParwa พื้นที่ของเสียงเล่าเรื่อง ทั้งเรื่องที่คุณอาจเคยผ่านหู และเรื่องที่คุณอาจไม่กล้าฟังจนจบ ถ้าคุณกล้าพอ ลองฟังไปพร้อมกันนะคะ เช้าวันถัดมา อัญญาพยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติที่สุด เธอไปทำงาน ยิ้มทักทายเพื่อนร่วมงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ลึกๆเธอรู้ว่าตัวเองไม่ปกติอีกแล้ว พักกลางวัน เมษาเดินมาหา แล้วถามเธอตรงๆ เมื่อคืนเธอได้นอนบ้างหรือเปล่า หน้าซีดมากเลยนะ อัญญาแกล้งหัวเราะเบาๆ ก็นอนไม่ค่อยหลับ ห้องมันอึดอัดนิดหน่อย แต่เมษาไม่หัวเราะตาม กลับจ้องเธอแล้วพูดเสียงเบา ระวังหน่อยนะ ที่นั่นเคยมีคนหายไป อัญญาแข็งค้าง แต่ยังไม่กล้าถามอะไรต่อ คืนนั้น เธอกลับถึงห้องดึกกว่าปกติ ทั้งเหนื่อย ทั้งกังวล เธอเดินเข้าห้องน้ำล้างหน้า แล้วก็หยุดนิ่ง เพราะในกระจกเงา มีรอยปรากฏขึ้น รอยที่เปียกชื้น เหมือนเพิ่งแตะเข้าไปสดๆ อัญญาหันขวับไปมองด้านหลัง ไม่มีใคร กลับมามองกระจกอีกครั้ง รอยมือหายไป เธอพยายามไม่สนใจรีบเข้านอน แต่กลางดึก เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงเคาะ เสียงดังมาจากหัวเตียง เหมือนมีใครเคาะจากอีกฝั่งของผนัง เธอกลั้นหายใจ ฟังนิ่งๆ จนแน่ใจว่ามันดังตอบสนองกับจังหวะหัวใจของเธอ เธอเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ เปิดกล้องขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะถ่ายได้ เสียงเคาะหยุดลงกระทันหัน แล้วข้อความแปลกๆก็ปรากฏขึ้นบนจอ ทั้งที่เครื่องอยู่ในโหมดเครื่องบิน ข้อความสั้นๆ จากเบอร์ที่ไม่มีอยู่จริง เราอยู่ห้องข้างๆเธอ อัญญาตัวแข็ง รีบพุ่งไปเปิดประตูห้อง ออกไปยืนกลางทางเดิน ทั้งชั้นว่างเปล่า ไฟในโถงกระพริบแผ่วๆ เธอมองไปทางห้อง705 ประตูเก่าๆซีดจาง มีรอยข่วนยาวเต็มบาน เหมือนใครพยายามจะหนีออกมา